โอ้โห ออมเล็ตออมเล็ตไหว้ค่ะลูกเฮ้ย ครับ อันนี้คือ AEIOU ของจริงนะครับนี่เฮ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย
Omelet Kids Club คลิปนี้มีแต่ผี
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวทำไมวันนี้แม่อูมาคนเดียวเนี่ยวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้แม่อูจะพาเด็กๆไปเที่ยว
เที่ยวไหนเนี่ย
ไปดูผีค่ะไม่ใช่ไปเที่ยว
มาดู อ๋อมามาเที่ยวงานผีที่ซีคอนบางแคใช่ไห่มเรามาทุกปีเลยแล้วเด็กๆไปไหนเนี่ย
ใช ที่ซีคอนบางแค นี่ไง
อ้าว หันหลังมาได้แล้วโอ้โหตุ๊กตาพวกนี้ชอบหันหลังตลอดเลยสวัสดีค่ะเฌอเบ็ท สวัสดีค่ะออมเล็ตโอ้โหอ่ะไปเดี๋ยวเราไปพาไปเดินดูงานผีกันไปวันนี้ใส่ชุดเป็นอะไรมาเนี่ย ตุ๊กตา เอ ไอ โอ ยู เนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูงานผีกันนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้รับประกันว่าตื่นเต้นแน่นอนมีผีอะไรบ้างเดี๋ยวตามพ่อเอ็มไปดูกันนะครับก่อนอื่นนะก่อนจะไปนะกดไลค์ให้คนละไลค์นะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปผีเต็มๆแน่นอนไป และนี่เป็นปีที่สองที่เราพาเด็กๆมานะครับเฌอเบ็ทปีที่แล้วกลัวผีมากนะแล้วมาดูว่าปีนี้จะยังกลัวอยู่เปล่านะครับน้องเฌอเบ็ทนี่ไฮไลท์เลยเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับไปเราก็ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วครับโอ้โหมาถึงก็เจอผีนางรำเลย อ้าวอ้าว อ้าวผีนางรำตัวนี้เป็นตัวปลอมนะครับ ผีนางรำตัวนี้เป็นแค่หุ่นนะ อันนี้เป็นหุ่นนะครับ ไปเราไปไหว้ศาลก่อน เออเขาไหว้ศาลเนี่ยโอ้โห โอ้ โอ้มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ ไหน โอ้โห ออมเล็ตออมเล็ตไหว้ค่ะลูกเฮ้ย ผีปฏิทินใช่ผีปฏิทินไหมครับโอ้สวัสดีค่ะผีปฏิทินก่อน เราอะผีเกาหลีอย่าไปกลัวผีไทยอันนี้ผีไทย อ่าถ่ายรูปกับพี่เขาไหมถ่ายรูปกับพี่เขาแล้วอ่ามองกล้องหน่อยหนึ่งเอาติดนี่ด้วยหนึ่ง สอง สามไป ออมเล็ตไหว้ก่อนลูก เด็กนี่นะหลอกให้ทำอะไรก็ทำ ออมเล็ตไหว้ศาลเรียบร้อยแล้ว เรียกน้องมาหน่อยเรียกน้องมาหน่อยลูก เร็ว มาไหว้ก่อนมาไหว้พระก่อน <laughs> ไปไหว้ไปไหว้ศาลก่อน เออที่ตัวเดิมอันนี้เอวล้างมือลวกล้างมือ อ่าล้างมือด้วยนะ เราต้องใส่แมสด้วยนะครับมาอย่างนี้ ออมเล็ตออมเล็ตลองเข้าไปดูข้างๆบ้านดิมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า ลองเข้าไปดูข้างๆบ้านดิลองหยิบออกมาดูดิเนี่ย เนี่ยเนี่ยเต็มเลย หยิบได้ไหม ไปดีกว่าไปดีกว่าไป ไปไม่โอ้ไปตรงไหนดี มันมีสองฝั่งนะครับมีฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นะนะ เราเราไปทางนี้ก่อนดีกว่าเนาะไปที่เขาน่าจะหมดแรงนะครับ ผีปฏิทินหมดแรงนะครับ อันนี้ผีลอตเตอรี่ <laughs> ผีลอตเตอรี่หมดแรงครับไปออมเล็ต ตอนนี้เราเจอเราเจอผีกี่ตัวละมีนางรำแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีผีลอตเตอรี่ปฏิทินนะไปเราเดินต่อไปดูน้องเฌอเบ็ทกัน โอ้แล้วในใน งานก็จะมีของขายเกี่ยวกับฮาโลวีนมากมายนะครับพวก เค้กผีขนมผีนะครับแล้วก็มีพวกหน้ากากมีพวกแต่งหน้านะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วตรงกลางลานนะครับก็จะมีบ้านผีสิงให้เข้าด้วยนะเขาก็จะต่อคิวกันยาวเลยนะแต่วันนี้เราคงไม่ได้เข้านะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะว่ามีผีอะไรบ้างนะวันนี้เราจะมาสำรวจผีก่อนนะครับไปแม่อู้นำไปเลยไปตรงนู้นดีกว่าไปทางนี้ ออมเลยถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อยเร็วเอา background ตรงนี้ดีกว่าลูกมามาตรงนี้ดีกว่าลูกมา มีคนมาถ่ายรูปกับออมเล็ตนะครับผมมาอ่านี่นี่ตรงนี้อ่ะยืนตรงนี้ อ่ายืนอ่ายืนอ่าถ่ายรูปกันเฌอเบ็ทยืนหน่อยเฌอเบ็ทก็กลัวไปหมดเลยนะ อ่าอู้ออกมาอู้ออกมา เฌอเบ็ทกลัวครับ หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณครับผม ตรงนี้เป็นบ้านผีสิงนะครับเขาก็จะต่อแถวเข้ากันนะ เด็กๆคงไม่กล้าเข้านะครับ ตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห มาแล้วออมเล็ตไปไปรู้ไปถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยเร็ว โอ้ผีพิตตี้ครับ ผีพิตตี้ครับ โอ้โหอ่าผีพิตตี้ผีพิตตี้ พ่อเอ็มชอบนะครับผีพิตตี้ครับ <laughs> เฌอเบ็ทไปถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยเร็ว อ่าหนึ่งดูผีพิตตี้นะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ นี่นี่ออมเล็ต คนเนี้ยเขาเขาโดนรถชนแล้วก็ตัวขาด รู้ไหมเนี่ย คนนี้เขาตัวขาดเฌอเบ็ทมาดูเขาตัวขาดไหม เฌอเบ็ทมาดูเขาเร็ว นี่ครับเขาตัวขาดนะนี่ เขาโดนรถชนนะครับนี่แล้วอันนี้คือรถนะครับข้างในก็จะมีผู้โดยสารที่ ที่เสียชีวิตในรถด้วยนะ ไหนข้างบนอะไรแม่โอ้ โห ใครนั่งอยู่ข้างบนอ่ะโอ้โหวันนี้คือบ้านผีสิงครับแล้วในนี้ก็เป็นเต็นท์รถเหมือนกันนะออมเล็ต ออมเล็ตลูกไป ลูกเข้าไปนั่งในรถหน่อยไป เร็ว เข้าไปนั่งในรถหน่อย เราต้องมาเพื่อให้เด็กไม่กลัวนะครับเรามาสร้างความกล้าให้เด็กครับดูรถคันนี้ก่อนป๊าป๊าชอบรถคันนี้มากเลย ไปนั่งแค่นี้ เนี่ย เอาแม่โอ๊ตถ่ายหน่อยเดี๋ยวพ่อเอ็มจะเป็นคนขับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะเป็นคนขับให้ออมเล็ตซ้อนอ่ะ ออมเล็ตมาเดี๋ยว ออมเล็ตนั่งหลังเลยลูกไปพร้อมเดินไปนั่งหลังเร็ว เดินอ้อมไป
สนุกไหมคะพ่อเอ็ม
เฮ้ยลงไปลงไป ลงไปลงไป นั่งเลยครับนั่งเลยครับ เฮ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ออมเล็ตตายแล้ว โอเคสนุกดีครับเขากลัวมากเลยนะ แม่อูครับอันนี้ผีอะไรครับแม่อู
ผีร่างทรงค่ะ
ผีร่างทรงนะมันเป็นหนังของ จี ดี เอส นะครับที่แบบเข้าโรงแล้วก็หลอนมากนะเขาไปขายที่เกาหลีแล้วก็แบบ ยอดคนดูถล่มทลายนะครับเป็นหนังที่หลอนมากนะครับก็ไปดูได้นะเข้าโรงหนังไทยเลยครับคือคือเรื่องร่างทรงนะนี่ อันเนี้ยวิญญาณของอะไรนะ อะไรนะ
ของ
ป้าบาหยันนะ
เอ่อ
ใช่ไหม
ชาย่าย่าบาหยัก
ย่าบาหยันใช่ไหมเนี่ยครับเรื่องร่างทรงเพื่อนๆก็ไป search ดูได้นะหุย ออมเล็ตเจอของจริง ออมเล็ตเจอของจริงเฌอเบ็ทไป ไปดูหน่อยแล้วของจริง เร็วเร็วเร็วไป เร็วมา
ไม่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 อยู่กับมาม่ามาม่า
เร็ว อ่านี่นะครับ อันนี้คือ AEIOU ของจริงนะครับนี่เรามาถ่ายรูปให้ออมเล็ตหน่อยนะ อ่าออมเล็ตยืนออมเล็ตมองกล้อง
ขออนุญาตนะคะ
เออเชิญเลยครับอ่านี่ครับ
เพราะเอ็มเอ็มเป็นได้มีโทรศัพท์
กำลังคิดเลยนี่
โทรศัพท์ไปอย่างไร
นี่ครับออมเล็ตนี่เป็นเด็กของแท้นะของพี่เขาจะเป็นเด็กโข่งนิดนึงนะครับ นี่โอเคก็ถ่ายวิดีโอให้เขานะครับแล้วก็แคปเป็นรูปได้นะ นี่ น่าจะเป็นผีไฮไลท์ของงานใช่ไหมครับผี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  AEIOU ใช่ไหมครับนี่ ผี Squid Game ใช่ไหมออมเล็ตออมเล็ตชอบไหมฮะ เด็กๆก็ชอบมากเลยนะครับไปหลบมาลูกขอบคุณนะครับอ่า ออมเล็ตพาไปไหนเนี่ย ผี Squid Game นี่พาเดินไปทั่วเลยอ่ะ หุย อันนี้มันรถเมล์สายแปด รถเมล์ที่เขาว่าซิ่งที่สุดในประเทศไทย อ้าวเพื่อนๆเขาก็มาดูรถเมล์นะ เข้าไปเข้าไปนั่งเลย คนเดิมคนเดิมในคลิปปีแล้วไปเข้าไปนั่งหน่อยไป เร็วไปกับป๊าป๊าปะ เร็ว มาเร็วขึ้นมากับป๊าป๊าเร็ว เราจะขึ้นรถเมล์คันนี้ดูนะครับ อ่าเราลองขึ้นรถเมล์นะ อุ้ย ผู้โดยสารคนนี้น่าจะไปซะละ อ่า ทำเลยแล้วขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว <laughs> ทำไมทำไมเขาไม่กล้าขึ้นรถกันนะ ไปพี่ไปดาวนองพี่ดาวนองดาวนองพี่ คลิปนี้นะครับออมเล็ตยังมีความเป็นตัวตัวเองอยู่นะครับแต่ว่าน้องเฌอเบ็ทนะครับไม่เหลือความเป็นตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลอนไปหมดเลยนะ ยังหาผีไม่ครบเลยนะ โอเคนะคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวผมต้องตัดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามีคลิปที่สองนะเพื่อนๆต้องกดติดตามไว้ใช่ไหมถึงจะเห็นคลิปใช่ไหมโอเคนะเดี๋ยวถ่ายคลิปไปเยอะๆให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆเขาชอบงานผีมากนะใครมาเที่ยวได้นะครับเพราะเหลืออีกห้าหกวันนะครับ เนี่ยใครเจอออมเล็ตก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ AEIOU ทั้งนั้นเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อแล้วเดี๋ยวฝากให้เพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย เอา ดูดูความหลอนของพี่เขานะครับนี่ นี่ฮะอันนี้เป็นผีนักโทษใช่ไหมครับผีอะไรครับเนี่ย
จะซ่อนรถ
ดูผีลิซ่าดูดีๆเขาโดนปาดคอนะครับโอ้โหน่าสงสารมากเลยนะ ลิซ่าเราไม่น่าเลยสี่เข็มยังยังไม่รอดเลยนะครับดู โอ้โหน่าสงสารมากเลยนะอ่าถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยเร็วอ่าออมเล็ตโพสท่าหน่อยเร็ว โพสท่าหน่อยเร็วอ่า หนึ่งสองสาม โอเคผีกระบองเพชรนะออมเล็ตพูดอะไรเขาจะพูดตามเลยนะลองด้วยลองไหม ลองพูด A E I O U สิ
A E I O U
เห็นไหมเห็นไหมเขาพูดตามเลยเห็นไหมเขาเป็นกระบองเพชรเนี่ยขอบคุณนะครับ